สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสายโซโทราทาโรนะคะ วิ่งเอาพลังงานมาให้ทุกคน Energy นี้ก็เป็นพลังงานที่ ไม่แน่ใจว่าใครเคยทำหรือเปล่า แต่มันจะเป็นแนวแนวทางที่การเปิดไพ่ในคลิปนี้จะเป็นคล้ายๆกับการดูดวงส่วนตัวไพ่ชุดหนึ่ง ก็คือไพ่โปรเสริมหรือไพ่ที่เน้นข้อความส่อง energy ความรู้สึก feeling emotion เวลาส่องถึงใคร เวลาเจ้าชะตาแต่ละท่านมาจองคิวดูดวงแล้วมา แบบเฮ้ย อยากส่องคนนี้ค่ะ ว่าเขามีพลังงานถึงยังไงกับเรารู้สึกยังไง พลังงานไพ่จะสื่อยังไงอะไรแบบนี้ นี่จะเป็นแนวเป็นแนวแนวทางประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้ทุกคนนะคะ แล้วก็ใครก็จะดูดวงส่วนตัวนะ หรือสั่งวอลเปเปอร์ทำมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช อาร์ ดี แซด ไม่ว่าจะเป็นโปรที่เป็นโปรด่วน หนึ่งเก้าเก้า ถามไพ่ไม่เกิน สาม ข้อ แบบได้คิวด่วนๆสั้นๆ แล้วก็โปรหลักโปรหลักนี่จะเป็นโปรที่คุ้มที่สุด เพราะว่าได้ไพ่ถึง สาม เซตก็คือได้ไพ่รัก ได้ไพ่รวม สิบห้า ใบ ได้ไพ่เจาะคำถามด้วย สาม เซตแบบนี้หายากมากๆ สาม เซตเริ่มต้นเล็กสุดที่ สามเก้าเก้า มันจะมีโปรหลายราคามากๆ โปรหลักถามได้ สาม ข้อ ห้า ข้อ เจ็ด ข้อ สิบ ข้อไม่อั้น ราคาก็เรียงไปเรื่อยๆ แล้วก็โปรเสริมก็จะเป็นโปรสองความรู้สึก แนวทางก็จะประมาณในวันนี้ที่ใครจะสับเป็นตัวอย่างให้ดู แล้วก็สองความรู้สึกก็จะเป็นโปรที่มีราคาเดียวเลย เป็นไพ่พิเศษหายากนี้นะคะ มันจะเน้นไพ่สองความรู้สึกแล้วก็เป็นการสับร่วมกันด้วยด้วยการใช้ไพ่นางฟ้าพิเศษกับใช้ไพ่ข้อความ แล้วก็ใครจะมีแอบสับไพ่บางอย่าง เพิ่มเติมให้ด้วยในโปร ถ้าใครที่มาจองโปรนะคะ แล้วก็สำหรับ wallpaper ก็จะเป็น wallpaper ที่ สวยๆฉ่ำๆไพ่หาไพ่ไพ่ที่ไข่ใช้เป็นไพ่รูปแบบค่อนข้างจะหายากในการที่เขาแบบเอามาแต่งภาพ wallpaper อืม ส่วนมากก็จะใช้ไพ่ basic กันส่วนมากๆอะนะเออแล้วก็ใครจะมีแต่งของแต่งข้อความแต่งพลังงานบวกๆให้นู่นนี่นั่น ราคาถูกมาก artwork แบบนี้หาย ต้องบอกว่า artwork แบบที่ใครแต่งๆแบบนี้จริงๆแล้วราคาหลายที่แพงมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะเอาไปเสริมดวงมาสั่งกันที่ไลน์ของใคร เค เอช ไอ ดี แซด นี่พลังงานในวันนี้ไพ่ Energy เป็นอย่างไรบ้าง ขอดูพลังงานนะคะ พลังงานความรักระหว่างพวกคุณกับพวกเขาเหล่านั้นขอแชร์พลังงานหน่อยค่ะ พลังงานตรงนี้ขอดูพลังงานข้อความรักตรงนี้ ขอดูพลังงานข้อความรักในวันนี้หน่อยนะคะ Energy พลังงานรักของระหว่างพวกคุณ ว้าวไพ่มีดีดออกมาด้วย พลังงาน Energy ข้อความรักตรงนี้ พลังงานรักของพวกคุณกับใครบางคนที่อยู่ในใจ พลังงานของพวกคุณกับพวกเขา พลังงานข้อความรัก ระหว่างพวกคุณกับพวกเขา พลังงานเป็นอย่างไร พลังงานข้อความรัก พลังงานของพวกคุณกับเขา พลังงานรักของพวกคุณกับเขาเป็นยังไงคะ ขอดูหน่อยค่ะ พลังงานรักของพวกคุณกับเขา พลังงานเป็นอย่างไร พลังงานรักของพวกคุณกับเขา พลังงานเป็นอย่างไร พลังงานรักของพวกคุณกับเขาพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อย พลังงานรักของพวกคุณกับเขาพลังงานเป็นอย่างไรคะ อ่าไพ่นี้อยากออกมา พลังงานรักของพวกคุณกับเขาพลังงานเป็นอย่างไรเอ่ย พลังงานรักของพวกคุณกับเขาพลังงานเป็นอย่างไรคะขอดูหน่อย อ่ะโอเคพลังงานมีไพ่ Healing Family Issue ค่ะมีความรู้สึกว่า Energy นี้มีบางท่านที่สามารถลิงก์กับคลิปนี้ได้บางไพ่บางชุดบาง Energy หรือบางคนอาจจะเป็นทั้งเซตเลยมีพลังงานพวกคู่ที่เป็นคู่ครอบครัวคู่ที่มี Energy ปัญหาพ่อแม่ลูกสามีภรรยาภรรยาสามีอะไรแบบนี้ได้เออแล้วก็ใครจะบอกว่าใครตรงนี้ที่บางคนอะถ้าอย่างเช่นหมอไข่คือไม่ได้ใช่แนวนี้ค่ะมันจะเป็นพลังงานที่ไพ่นี้ต้องการจะสื่อว่าบางท่านถ้าคุณอยากมีพลังงานรักที่ราบรื่น ถ้าใครที่แบบเฮ้ยแบบคุณยังเป็นเหมือนแบบโสดๆแล้วรอพลังงานการแต่งงานรอพลังงานรักที่ราบรื่นกับใครรอรักสมหวังกับใคร energy ที่สำที่สำคัญมากคือก่อนที่พวกคุณจะมีรักที่สมหวังแบบที่รักแบบเนื้อคู่รักแบบชู้สาวอะไรแบบเนี้ย คุณจะต้อง หันไปมองคนข้างหลังโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นบุพการีคนในครอบครัวแล้วถ้าใครที่มีความขัดแย้งในอดีตกันมาหรือถ้าในปัจจุบันอย่างเช่นใครที่มีการละเลยหรืออะไรกัน หรือถ้าใครที่มีโมเมนต์ที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับมีอะไรบางอย่างที่มันหมางหรือมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นเหมือนแบบ conflict ปมอะไรไหมคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามในอดีตปัจจุบันหรือในช่วงใกล้ จะต้องพยายาม forgive กันให้อภัยกันหรือไม่ให้แบบว่ามอบความรักมอบพลังงานบวกให้แก่กัน เพราะว่าโดยโดยทั่วไปแล้วส่วนมาก energy ของรักที่บางท่านนะ บางท่านส่วนมากจากที่ใครประสบมาด้วยด้วยตัวเองแล้วก็ตัวเองด้วยก็คือ ถ้าเรามีพลังงาน energy ที่อย่างเช่นว่าเราเราทำดีกับคนในครอบครัวหรือเราแคร์หรือเรารักหรือแบบว่า เราถ้าเราคนเรา family issue ปัญหาครอบครัวมีทุกคนถ้ามันทะเลาะกันถ้ามันหมางกันถ้ามันอะไรกันคือจะต้องเหมือนแบบมีโอกาสเคลียร์มีโอกาสได้รักกันมีโอกาสให้อภัยกันมีโอกาสที่แบบโดยเฉพาะแบบ ผู้หญิงผู้ชายวัยรุ่นที่แบบว่าอยากมีรักที่สมหวังจะต้อง มอบพลังงานรักมอบ เขาเรียกว่าความกตัญญูมอบอะไรดีๆทุกอย่างให้กับพ่อกับแม่หรือบุพการีค่ะแล้วคุณจะมีพลังงานที่ดึงดูดรักที่สมหวังเข้ามาอืม energy ในวันนี้ไข่จะใช้ไพ่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับเวลาที่ไข่สับไพ่แบบของโปรโปรเสริมนี้ในการดูส่วนตัวนะ energy นี้มาแชร์กันนะคะพลังงาน energy มีไพ่ Keep an Open Mind พลังงานตรงนี้มี เหมือนคล้ายๆกับว่าบางคนเนี่ยนะคุณอาจจะต้องเขาเรียกว่า เปิดใจในชีวิตรักหรือบางทีคนบางคนตรงนี้อาจจะแบบว่า ดิวหรือได้ได้เกี่ยวข้องกับใครหรือได้เจอใครหรือแบบว่าใครในชีวิตที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือในใจคุณแล้วแบบ บางทีบางคนอาจจะต้องเป็นอะไรที่แบบ คุณคุณไม่สามารถคาดการณ์พวกเขาได้คุณไม่สามารถกะเกณฑ์พวกเขาได้คุณไม่สามารถคาดเดาพวกเขาได้แล้วคุณก็เหมือนคล้ายๆจะต้องเปิดใจเพื่อเข้าใจพวกเขาหรือเหมือนคล้ายๆเปิดใจเพื่อเข้าใจสถานการณ์รักของตัวเองกับพวกเขา เปิดใจเพื่อเข้าใจอะไรหลายอย่าง Open Mind แล้วก็ Energy ตรงนี้มันยังหมายถึงบางคนนะคะคือจะต้องพยายามเหมือนแบบว่า คนเราถ้าบางทียึดติดอะไรยึดติดอะไรมากหรือยึดติดอะไรไปแล้วมันไม่ไอ้นี่ก็พยายามที่จะ open free free ค่ะ อืม free ก็คือหมายให้ปลดปล่อย เปิดใจให้กว้างๆ อยู่กับปัจจุบันแล้วก็พยายามทำทุกวันให้มันดีที่สุด Energy มีไพ่ Waiting for เนี่ย ไพ่เนี้ย บอกเลยนะ ใครตรงเนี้ยพวกพลังงานคู่รักหลายๆท่านตรงเนี้ยที่ลิงก์กับคลิปเนี้ย มีพวกคู่รักที่ต้องรอกันแน่นอน บางคนบางทีแบบบางคนเวลาดูดวงส่วนตัวแล้วแบบถามไข่อะหมอไข่คือได้ไพ่ใบนี้ มันรอนานไหมคะ ไพ่ใบเนี้ย มันรอนาน เออ มันรอนานเหมือนกัน มันไม่ได้แบบ มันมันไม่ได้แบบแป๊บอะเออ ถ้าสมมติใครที่ได้ไพ่แบบนี้ในการดูดวงส่วนตัวนะคะ ฉะนั้นใครที่อยากรู้อะไรก็คือมามาจองดูดวง อืม อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไข่แบบเอามาเป็นแนวให้ ไพ่ตรงนี้มีในเรื่องของการรอคอยมี divine timing แน่นอน คือใครหลายท่านตรงนี้ที่คุณลิงก์กับพวกไพ่เหล่านี้ มันจะมีช่วงเวลาอย่างเช่นคนบางคน กว่าจะมีรักที่สมหวัง หรือกว่าจะได้ลงตัวกับใครใช้เวลา แล้วพลังงานตรงนี้ถ้าไพ่นี้มาขึ้นในวันนี้คลิปแบบนี้ด้วย มีพวกคู่รักที่ต้องเจอช่วงเวลา divine timing แน่นอน divine timing คือหมายถึงโชคชะตากำลังทำงาน หรือบางคนอาจจะใช้คำว่ากำลังเล่นตลกกับพวกคุณก็ได้ค่ะ คือ พลังงานนี้มีคนเจอ energy นี้แน่นอน เออ พลังงานศาสตร์แบบนี้ไพ่มีพลังงานนี้ new love ค่ะ คือต้องบอกว่าคู่รักบางคู่อาจจะต้องมีใครที่บางทีแบบใครบางคน ถ้าสมมติอย่างเช่น คู่รักบางคู่มีเรื่องของการแบบมีใครนอกลู่นอกทาง มันก็จะมีพลังงานศาสตร์ที่แบบว่า มีใครแบบมีในเรื่องของรักใหม่ๆเกิดขึ้น มีตัวละครเพิ่มเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ได้ด้วย กับอีกในหนึ่งคือ ไข่จะพยายามอ่านให้กว้างที่สุดเพราะพลังงานมันมีไพ่หลายใบแล้วมันพยายามแชร์พลังงานให้กับทุกคนนะคะ energy ตรงนี้มันหมายถึงใครบางคนที่เป็นคนที่รอกันแล้วกลับมาหากันได้ พวกคนที่รอกันกลับมา คนเหล่านั้นหรือตัวพวกคุณที่จะกลับไปหากัน จะต้องเป็นคนที่เป็น new person หรือ new version ของกันและกัน คือเป็นคนใหม่ๆ เป็นคนที่ถ้าใครทำผิด ถ้าใครที่แบบว่ามี energy ที่มันเกิดเรื่องแย่ๆต่อกัน จะต้องมีอะไรที่แก้ใหม่ ปรับใหม่ เปลี่ยนใหม่ เป็นเป็นเป็นคนใหม่ๆ ให้กันอะไรแบบนี้จะต้องไม่ซ้ำรอย ถ้าใครที่เป็นพวกรักอดีตกลับมาเริ่มใหม่อะไรแบบนี้ อืม แล้วก็ energy บางท่านนี้มีไพ่ children คือบางท่านตรงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของการอย่างเช่นว่า พวกคุณเป็นคนมีบุตร หรือพวกคุณเกี่ยวข้องกับใครที่มีบุตรได้ กับอีกในหนึ่งคือพลังงานนี้คืออะไร energy รักของไพ่นี้เพราะไพ่ในวันนี้ต้องบอกตรงนะไพ่ energy พวก commitment หรือไพ่อะไรใหญ่ๆ มากๆ ยังไม่ได้ขึ้น และไพ่มี wording for ด้วยเพราะฉะนั้น energy ในวันนี้รักของบางท่านอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าพลังงานรักยังดวงรักยังต่ำอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ไปถึงขั้น peak หรือเหมือนแบบว่าถึงจุดแบบ on point แบบว่า ถึงจุดที่แบบว่า ดวงรักแบบปังมาก ดวงรักแบบลงตัวแล้ว ดวงรักแบบที่ทุกอย่างแบบเลิศ คือบางคนอาจจะยังไม่ได้ถึงจุดนั้น และที่สำคัญบางท่านดิวกับรักต่างวัยได้ อืม รักบางคนที่อย่างเช่นว่า ใครบางคนเนี่ย ได้ได้ได้เกี่ยวข้องกับใครที่บางคนอาจจะเป็นเกี่ยวข้องในปัจจุบัน บางคนอาจจะเกี่ยวข้องมาในอดีต แล้วยังรอกันอยู่บางคนแบบว่า บางคนมีคนที่แบบมีวุฒิภาวะต่ำๆบางคนมีความหนักแน่นไม่พอ บางคนมีความโลเลในความสัมพันธ์ บางคนมี energy ที่แบบเคยทำอะไรกับใครไว้ไม่โอเค เพราะ เขาเรียกว่าไพ่มีพลังงาน children อะเพราะฉะนั้นมันมี energy ของความเป็นเด็ก ความไม่หนักแน่น ความไม่พร้อม ความโลเล ความสับสนตรงนี้เยอะมาก กับ energy บางท่านที่ดิวกับรักต่างวัยหรือวัยละอ่อนที่มีใครที่วัยน้อยกว่าอีกคนในความสัมพันธ์ได้อยู่ตรงนี้ด้วย อืม แล้วก็
ให้มีพลังตรงนี้
energy งาน free yourself ค่ะต้องบอกเลยว่าไพ่ energy แบบนี้คืออะไร บางคนนะคะ คู่รักบางคู่อ่ะ จะต้องปล่อยให้แต่ละคนอ่ะ ไปมีอิสระหรือไม่ปีไปมีชีวิต ต่างคนต่างไปมีชีวิตของตัวเองก่อน หรือถ้าใครที่รู้สึกว่า ใครบางคนที่ต้องการรับพลังงานบวกจากใครแล้วได้ไพ่แบบนี้ มันหมายให้กับถ้าใครบางคนที่รู้สึกว่า คุณมีพันธนาการกับใครมาก ๆ แล้วมันเหมือนคล้ายๆกับ ทำให้พวกคุณทุกข์หรือทำให้พวกคุณรู้สึกว่า ไม่มีอิสระหรือไม่มีความสุขไม่เติมเต็ม ขอให้คุณปล่อยตัวเองออกมาก่อนค่ะ คือหมายให้กับว่าใช้ชีวิตแบบที่อย่าให้เหมือนตัวอย่าให้ตัวเองเหมือนม้าในคอก ในใบนี้ คือ คือไม่ว่ามันจะเป็นยังไง ไม่ว่าใครจะเป็นของเรา ไม่ว่าเรากับใครจะได้กลับมายังไง จะตอนไหนจะอะไรยังไง หรือแม้กระทั่งบางคนรอรักใหม่ๆ คุณจะต้องทำตัวเองให้เหมือนคล้ายๆกับคนที่ มีอิสระในการใช้ชีวิต มีอิสระของหัวใจ อย่าอย่าใช้ชีวิตด้วยการที่แบบว่า เหมือนแบบว่า ผูก ติด หรือทำให้ตัวเองรู้สึกว่า ขาดอิสระ ขาดการควบคุมตัวเองหรือขาดแบบเหมือนคล้ายๆกับสมดุลหรือสูญเสียเขาเรียกว่าเออ เขาเรียกอะไรนะ ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษตอนนั้นที่คนชอบชอบพูดกันนะ เหมือนคล้ายๆว่าอะไรนะ เสีย self อะไรแบบนี้ อืม นะคะ lost yourself นะ ก็พยายามที่จะ ให้ตัวเองได้มี คือพลังงานแบบนี้มันหมายถึงพวกเขาเหล่านั้นต้องมี energy ที่ไปมีชีวิตบางอย่างกับพวกคนที่ต้องมีไปมีชีวิตบางอย่างแล้วบางท่านที่รออะไรกันอยู่ รอจังหวะอยู่ ในวันหนึ่งถ้ามันกลับมาได้มันจะกลับมาค่ะ แต่ energy ตรงนี้มีพลังงานคู่รักที่ยังรอกันอยู่แน่นอนไพ่มีเคมี chemistry คือเป็นคู่รักที่ไม่ว่ายังไง คุณกับใครบางคนจะมีเคมีต่อกันมาก ๆอยู่เสมอ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงวันไหนเมื่อไหร่หรือเรื่องราวยังไงก็ตาม อ่ะ ทีนี้ ขอมาให้ดูไพ่ตรงนี้นิดนึง อันนี้เป็นพลังงานที่เหมือนประมาณเวลาสับไพ่แบบ ของโปรส่องอะนะคะ ในการดูดวงส่วนตัว Energy ตรงนี้ ขอดูนะ พลังงาน ขอดูหน่อยว่า ข้อความรักของพวกเขาเหล่านั้นที่มีต่อพวกคุณสำหรับหลาย ๆ ท่านที่มาดูคลิปเนี้ยค่ะ ขอดูหน่อยว่าข้อความรักของพวกเขามีพลังงานอะไรถึงพวกคุณ ข้อความรักในพลังงานปัจจุบันนี้ พวกเขามีอะไรถึงพวกคุณ พวกเขามีความรู้สึกอะไร พวกเขามีข้อความรักอะไรตรงนี้ถึงพวกคุณ ขอดูหน่อยค่ะ ว้าว ว้าว ข้อความรักของพวกเขามีพลังงานอะไรถึงพวกคุณ ข้อความ <laughs> ข้อความรักมีอะไรถึงพวกคุณนะ ขอดูหน่อยซิข้อความรักของพวกเขามีพลังงานอะไรถึงพวกคุณ ขอดูหน่อยค่ะ ข้อความรักของพวกเขามีอะไรถึงพวกคุณ อะไรเนี่ย ข้อความรักของพวกเขามีอะไรถึงพวกคุณ ขอดูหน่อยค่ะ ว้าว ข้อความรักของพวกเขามีอะไรถึงพวกคุณอาอามา ข้อความรักของพวกเขามีอะไรถึงพวกคุณ ขอดูหน่อย Oh my god ไพ่สวยทั้งนั้นเลยอะแล้วมาในทางเดียวกันด้วย แล้วก็มาในทางที่ไพ่ลิงก์กับไพ่นางฟ้าด้วยนะคะ Energy ในไพ่ในกองไพ่มี I think often of wanting to see you ไพ่นี้แปลเป็นไทยคือ มีคนคิดอยู่บ่อยๆ มีคนคิดอยู่เสมอ มีคนคิดอยู่หลายครั้งว่าอยากเจอพวกคุณ อยากเจอพวกคุณ มีใครบางคนตรงนี้ที่เขาเรียกว่า เรื่องราวความทรงจำหรือความรู้สึกอะไรก็ตาม มีบางคนตรงนี้ที่ยังไม่ได้สามารถลืมไปได้ทั้งหมด เรื่องราวของการหรืออะไรหลายอย่างยังไม่ได้สามารถที่จะลบเลือนไปได้ อืมไพ่มี energy นี้ I can't wait to love you เพราะอะไรไพ่ของคุณมันมี energy ที่แบบ พลังงานมันมาในทางเดียวกันอะคือมันมี energy ประกอบโดยไพ่ใหญ่ๆเลยอะไพ่ใหญ่ในวันนี้ของไพ่นางฟ้าของคุณคือ Worth Waiting for ค่ะ Worth Waiting for เนี่ยคือไพ่ใหญ่เลย แล้วก็ไพ่ของคุณ energy ที่เป็นไพ่ต่อจาก Worth Waiting for คือ New Love I can't wait to love you รอจะไม่ไหวแล้ว เพราะมันมีเวลาเงื่อนเวลากำลังรอกำลังทำให้รอหรือกำลังทำให้คู่รักบางคู่แยกกันอยู่ อะไรแบบนี้ เออ หรือใครบางคนที่เป็น energy อย่างเช่นถ้าพวกคุณเป็นคนโสดเลยแบบหมอไข่หนูหรือว่าดิฉันหรือผมไม่ได้เกี่ยวกับรักเก่าเลยครับ คือ energy นี่หมายถึงบางคนที่แบบว่าโชคชะตากำลังแบบทำงาน แล้วรอให้พวกคุณมาเจอกัน มันก็เลยเป็นพลังงานให้แบบว่า รอที่จะได้รักกันไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ เออ ทีนี้ <laughs> ไพ่เนี่ยนะมันมี energy ของพวกคนที่แบบว่า อย่างที่เวลาไข่พูดอะบางทีในแต่ละคลิปอะมันมักจะมีพลังงาน energy พวกรักอดีตที่แทรกอยู่เสมอ อืม ไข่ไม่ได้ bias หรือไม่ได้ลำเอียงนะ แต่มันมี energy แทรกอยู่เสมอ energy ไพ่มีพลังงานนี้ค่ะ Oh my god I can't stop spying on you ไพ่มี energy ของคนที่แบบ พระเจ้า ฉันหยุดที่จะส่องหรือว่าสืบเสือกเสาะแสะเรื่องเธอไม่ได้เลยอะไรแบบเนี้ย เออ ฉันหยุดที่จะรู้เรื่องเธอหรือสืบเรื่องเธอไม่ได้ ฉันแบบส่อง คุณอาจจะเป็นคนส่องเขาหรือเขาจะเป็นคนส่องคุณหรืออาจจะมีใครส่องกันอยู่ตรงนี้ อืม ไพ่นี้ชอบมาก You are my future wifely มีใครตรงนี้ที่มีพลังงานที่รู้สึกว่า พวกคุณหรือพวกเขาเนี่ย เป็นพลังงานที่ เป็น wife หรือ husband material เป็นแบบคล้ายๆกับคนคนนี้ เป็นแม่ของลูกฉัน คนคนนี้เป็นพ่อของลูกฉัน คนนี้เป็นสามีของฉัน คนนี้เป็นภรรยาของฉัน คนนี้จะต้องเป็น คนของฉันอะไรแบบเนี้ย เออ มันมีพลังงานอยู่ตรงนี้ มันมีคู่บางคู่คู่รักที่แบบว่าจะต้องมีในเรื่องของโชคชะตาหรือ เขาเรียกว่า โชคชะตาที่ทำงาน โชคชะตาที่เล่นตลกอะไรก็ตามอะค่ะ เออ ไพ่มีจี้แบบนี้ด้วย Secretly I am anxious to see you ไพ่นี้มันมาในทางเดียวกับไพ่ในกองของคุณที่เป็นไพ่ I think often of wanting to see you แล้วไพ่นี้คืออะไร Secretly I am anxious to see you ไพ่นี้มันหมายถึง คนบางคนอะพวกคุณเองอะหรือพวกเขาเหล่านั้นก็ได้ที่พลังงานมันกลับกัน ถ้าถ้าพวกคุณคิดถึงพวกเขา บางครั้งพวกเขาอาจจะไม่ได้รู้ หรือถ้าเป็นพลังงานที่พวกเขาคิดถึงพวกคุณมากๆ พวกคุณอาจจะไม่รู้ เพราะไพ่มันเป็น secret มันเป็นอะไรที่แบบบางทีแบบว่าคนเราแบบ เรื่องที่อยู่ในหัว เรื่องที่อยู่ในใจบางทีไม่ได้มานั่งบอกกัน ไม่ได้มานั่งบรรยายหรือไม่ได้มานั่งรายงานให้แบบว่า ฉันลึกๆ ฉันอยากเจอพวกเธอนะ อะไรแบบนี้ ฉันอยากเจอเขา แบบ เราอยากเจอกันอะไรแบบเนี้ย เออ มันมีความกระวนกระวายอยู่ตรงนี้ด้วย เพราะไพ่มันมีไพ่ secretly I am anxious to ไพ่นี้มันหมายถึงความกระวนกระวายกระเฮี้ยนกระหือรือที่อยากจะเจอใคร โดยเฉพาะใครที่รอกันมากๆเลยอยู่ตรงนี้นะคะ ไพ่มีไพ่นี้ด้วยดูดิ Allow me in your world คือไพ่เนี่ยนะ มันมาในทางเดียวกันเกินครึ่งพลังงานเลยตรงที่ว่ามันเป็น energy พวกคู่รักอะที่ ส่องกัน คู่รักที่อยากเจอกันให้ได้ คู่รักที่รอที่จะได้รักกัน คู่รักที่แบบว่าอยากให้โอกาสของโลกเนี้ย เหมือนแบบเปิดทางให้แบบว่าอย่างเช่น คุณเปิดรับเขาหรือเขาเปิดรับคุณ เราเปิดรับกัน มันมี energy ของการรอพลังงานเหล่านี้อยู่ตรงนี้มากๆ ไข่ขอแถมให้หน่อย อันนี้เป็นพลังงานที่เหมือนคล้ายๆกับเวลาที่ไข่ดูไพ่โปรส่องเลย แต่แต่ไพ่ของโปรส่องแต่ละชุด มันก็จะขึ้นอยู่ที่ว่ามันเป็นชื่อวันเกิดของใคร มันเป็นดวงของพวกคุณคนไหน มันเป็นพลังงานอย่างไร ไพ่มันจะขึ้นมาในทางที่ลิงก์กันในแต่ละชุด ถ้าใครที่อยากมาดูไพ่ มาจองคิวดูดวงนะคะ อันนี้คือไพ่โปรส่องความรู้สึกโปรเสริม อืม ไหนขอแบบแถมแถมให้หน่อย energy ตรงนี้ขอดูหน่อย พวกเขาเหล่านั้นเนี่ย มีความจริงอะไรในใจต่อพวกคุณ พวกเขาเหล่านั้นมีความรู้สึกอะไรความจริงอะไรต่อพวกคุณบ้างขอดูหน่อย ดูนะ ว้าว ว้าว my god จริงๆแล้วเวลาที่ไข่สับไพ่โปรเนี้ยในการดูดวงส่วนตัวไข่จะมีแอบสับพวกไพ่อะไรแบบนี้แหละ แล้วก็จะมีจริงๆมีแอบสับไพ่อย่างอื่นให้ด้วย แต่นี้ไข่มาเป็นแนวทางคลิปให้ จะได้ไม่ยาวจะคลิปจะได้ไม่ยาวมากเวลามันเดินไปเรื่อยๆแหละ เอออัดคลิปหนึ่งยาวๆมากไม่ได้ เพราะว่าเมมในโทรศัพท์ของไข่มันมันค่อนข้างจะล้น พอมันล้นปุ๊บเนี่ยไข่ทำคลิปหนึ่งนานๆอ่ะหลายๆสิบนาทีมากๆไม่ได้แหละ เพราะว่าพอทำคลิปนานๆหลายๆสิบนาทีในหนึ่งคลิปอ่ะมันจะทำคลิปอื่นๆไม่ได้ เออ ทีนี้ไพ่ในวันนี้มีไพ่นี่ค่ะ I wish I could share my good news with you มีใครตรงนี้ที่อยากจะแชร์เรื่องราวดีๆ บอกเรื่องราวดีๆ บอกสิ่งดีๆ หรือมันแบบมีอะไรแล้วอยากจะคุยกับพวกคุณได้ มีอะไรแล้วอยากจะบอกได้แบบ อย่างเช่นถ้าคู่รักคู่ไหนที่เคยมีโอกาสที่ได้แบบได้บอกกัน ได้คอยคุยกัน ได้คอยแบบเทคหากัน ได้คอยโทรหากัน ได้คอยเล่าเรื่องราวนู่นนี่นั่นให้กันฟังอะไรแบบนี้คือมันมีบางคนที่ปรารถนาที่อยากจะมีโอกาสแบบนี้หรืออยากทำได้ไพ่ในกล่องของคุณนะคะ เดี๋ยวใครจะบอกว่ามีไพ่อะไร so many things remind me of you มีหลายสิ่งหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับพวกคุณ ที่พวกเขาเหมือนแบบระลึกนึกถึงยังจำได้ มีหลายอย่างรอบๆตัวในชีวิตที่แบบว่า ยังเหมือน remind ยังคอยย้ำเตือนพวกเขาเกี่ยวกับพวกคุณในจี้มีไพ่ I lost myself for a little while มีใครตรงนี้ที่สูญเสียหรือเสียเซลล์ค่ะ เสียหลัก เสียศูนย์ ในเรื่องของความรัก เออ มีอาจจะเป็นพวกคุณที่เสียศูนย์หรืออาจจะเป็นพวกเขาที่เสียศูนย์แบบ บางคนบางครั้งอ่ะ มันหมายถึงแบบบางครั้งมันเป็นอะไรที่มันตลก แล้วมันก็เป็นในเรื่องของเวลาที่บางทีแบบ บางทีเหมือนโชคชะตาหรือเวลาเล่นตลกด้วย บางครั้งคนเราเนี่ยนะ เวลาถ้าเราเจอกันในเวลาที่มันไม่ใช่ หรือเจอใครที่มันเป็นเวลาที่มันไม่ใช่อ่ะ มันจะมีเรื่องของการที่แบบ บางทีมีใครที่ทำให้เรารู้สึกแบบสูญเสียตัวตน หรือบางทีมีใครบางคนที่แบบว่าจะต้องผ่านช่วงเวลาที่มีใคร หรือบางทีเป็นพวกคุณเอง หรือใครที่พวกคุณเกี่ยวข้องที่แบบเขาเรียกว่าเหมือนยังค้นหาตัวเองไม่เจอ หรือบางทีรักหรือใคร หรือความสัมพันธ์บางทีทำให้แบบสับสน หลงผิด เสียศูนย์ สูญเสียความเป็นตัวเอง สับสนอะไรหลายอย่าง อะไรอย่างไพ่เมจี้นี้ you don't know how hard it was to let you go ว้าวคุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนกับการที่จะปล่อยกันไป กับการที่ปล่อยคุณไปในชีวิตมันไม่ได้ง่ายเลย I feel you even though we are apart ฉันรู้สึกถึงเธอ ฉันรู้สึกถึงคุณ ถึงแม้ว่าเราจะแยกกัน หรือต่างคนต่างอยู่ก็ตาม พอไพ่ we are apart ก็เหมือนไพ่คล้ายๆกับ separate อะไรแบบเนี้ย อืม ว้าว ไพ่สวยมากเลยอะไพ่สวยมาก I love you before you could leave me. I'm so attracted to you. My life is not as together as it seems. I hope you can forgive me one day. มีใครบางคนที่รู้สึกแบบ attract รู้สึกดึงดูดกันอยู่ เอ่อ มีใครตรงนี้ที่รู้สึกว่า อยากจะให้อภัยกันได้ หรือหวังให้ใครให้อภัยกันได้ในสักวันหนึ่ง มีใครตรงนี้ที่หมายให้แบบว่าตัดสินใจที่แบบเดินจาก ต้องเดินจากหรือจำใจให้ต้องเดินจากใครบางคน ก่อนที่ใครบางคนจะเดินจากพวกคุณหรือเดินจากพวกเขาไปก่อนอะไรแบบนี้ หรือมีเหตุการณ์บางอย่างที่ต้องแบบว่าเหมือนแบบ สปลิต แยกใคร แล้วมันมีเหตุการณ์บางครั้งที่บางคนแบบว่าหวังว่าอีกคนนึงจะให้อภัยกัน ไม่ว่าด้วยอะไรก็ตาม ไม่ว่าด้วยเหตุผลหรือว่าด้วยปัจจัยอะไรก็ตามแต่ มันมีบางคนที่ยังคอนเน็กกันอยู่ค่ะ โดยเฉพาะพวกรักที่เป็น energy อดีต อืม ใครไม่ได้เน้นพลังงานสถานะอะไรเลยนะ แต่ไพ่มันขึ้นมาในทางนี้ เพราะฉะนั้นมันมี energy แบบนี้ ที่หลาย ๆ ท่านหรือหลาย ๆ พลังงานตรงนี้ที่แชร์แล้วลิงก์กันกับคลิปนี้ มีแนวโน้มแบบนี้แน่นอน เพราะไพ่มาในทางเดียวกันหมดเลย และใครจะบอกว่าเวลาดูดวงส่วนตัวไพ่ต่างๆ ก็จะมาในทางเดียวกัน ใครที่อยากดูดวงมาดูดวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรหลักหรือโปรส่องแบบนี้ วันนี้ไปก่อน ใครก็จะดูดวงหรือสั่งไว้เปิดทำมาที่หลังไข่ เค เอช ไอ ดี Z ตามนี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนมากๆ สวัสดีค่ะ